วัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ PEDDY React ก็ PEDDY React วันนี้นะครับผม ต้องมาเลยไม่มาไม่ได้นะครับ ผ่านไป 2-3 วันแล้วด้วยนะครับ กับ The Driver นะครับ episode ที่ 153 น้องแบมของเรานั่นเอง น้องแบมแบมกันพิมุกนะครับผมในที่สุดก็เราก็ได้ดูกันสักทีนะครับ รู้สึกว่าจะมีพี่ๆคอมเมนต์บอกผมตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วว่าเออน้องแบมจะ on วันนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆใช่ไหมไม่ได้ on สักทีนะครับ แล้วก็นอกจากน้องแบมเนี่ยไปขึ้นรถ The Driver นะครับ แล้วก็ยังมีข่าวดีนะครับ เราได้ D-Day เลยนะครับ Comeback นะครับ วันที่ 23 เดือนนี้นะครับผมโหตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อนะครับ แล้วก็รอ teaser นะครับ ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าวันนั้นเป็นวันอะไรนะครับทำงานอยู่หรือเปล่าด้วยอะไรเงี้ยนะครับอ๋อรู้สึกเป็นวันจันทร์ป่ะ แล้ว4 โมงเย็นไม่ว่างด้วยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะต้อง late นิดนึงนะครับ ผมกลับมาบ้านก็จะรีบทำให้เลยนะ ตั้งแต่น้องแบบว่าไม่ได้อยู่ที่เดิมนะเขาดูฟรีนะ ดูสบายๆทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีผลงานแบบดีๆ เจ๋งๆ ให้เราได้ชมอะไรเงี้ยดูเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ไม่ครับ
แบมแบม 1A ครับผม
ไม่บอกว่าถ้ามีอะไร
Follow กันด้วยเชื่อว่าทุกคนกำลัง Follow กันแล้ว
ให้ส่งเบอร์3ส่งเบอร์
ถ้ามีอันตรายให้ส่งเบอร์3
อ๋อเราก็พูดเหรอ
ขาโดนไม่สาม
โดนจับ
ไม่ตอนแรกแต่ว่าเราส่งไปเลยนะแต่ส่งไปเก้า
อันตรายมาก
ตอนแรกส่งไปเก้าเลยเพราะว่าไม่ไหวแล้วพี่
อันตรายมาก
อะไรวะไอ้แบบบอกไม่ไหววะ
อันดับแรกนะ
ไม่ครับชิวๆ
หล่อมาก
แบมเคยดูรายการปะ
เคยดูของมินนี่ครับผม
อ๋อของมินนี่
หล่อมาก
ซอฟต์อ๋อโอเค
แล้วก็ลุคแบบดีมาก
ผมตอนนี้24 แล้วครับ
ลุคแบบ clean
แบมอยู่เกาหลีตั้งแต่15
น่ารัก
ผมประมาณไม่ครับ10 14ครับผม
โอ้ 10 ปีพอดี
แต่ว่า
ก็ชินแล้วปะ
ก็ชินครับผมใช่ตอนนี้ก็
แต่ตอน14จะยังไงวะหมายถึงว่า
ก่อนคุยก่อน14ดีกว่าอยากรู้ก่อน
เออ
ตอน 4 แล้วครับผม
14 อยู่ เรียนโรงเรียนไทยตามปกติ
ใช่ครับก็อยู่รามอินทราครับผมตั้งแต่เกิดเลยครับตั้งแต่เกิดจนไปเกาหลีก็อยู่บ้านหลังเดิมเลย
อื
รามอินทราครับผม
ม
คือพ่อแม่อยู่ที่นั่น
ใช่ครับผมก็เกิดที่นู่นแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบมแบมมีญาติใครอยู่ใน GDS หรืออะไรอย่างงี้เปล่าวะใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อใช่ครับโกโกเอ๋ใช่ครับผมมีอยู่คนหนึ่งครับผมอ๋อรู้จักเหรอครับผม
อ่าอ่าอ่า เหมือนคุ้นๆว่าเคยแบบแบมเคยบอกหรืออะไรสักอย่างหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออ
ใช่ แล้วเคยเจอกันมาก่อนเหรอครับ
เออพี่ก็ไม่รู้ว่าเหมือนเราเคยใช่ป่ะ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนเคยเห็นใช่ครับผม
ใช่จริงๆ
ใช่ครับ
ใช่
ไม่
ใช่คือเราเจอเราเหมือนเราเคยเจอน้องอยู่แล้วแบบนาน
พี่โบทแซวเสียเลย
ใช่เหมือนสักงานหนึ่งครับใช่
มากแล้วแล้วแบบ สักงานหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs>
แกต้องไปถามทำไมทำไมไม่เคยถามชื่อ
โอ
ไม่จริงอย่าไปเชื่อพี่แบมอย่าไปเชื่อมันมันพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องเชื่อ
้ ผมอยากออกรายการนี้ผมโดนเลย
เออ
ไม่
สงสารมาก
เพราะว่าผมตั้งแต่ไม่ตอนจากมุกช็อกโลกอะพี่โอ๊ต
ฟังไว้ฟัง
เออ
เป็นคนแรกนะครับ
เออ
ที่เป็นคนแรกในวงการแล้วก็ยังเป็นคนสุดท้ายอยู่ ที่เรียกผมว่ากูเหมือนกูเหมือน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่ครับผม
พี่พูดกับตามตรงนี้เลยนะถ้าวันนั้นพี่รู้ว่าแบมดังขนาดนี้พี่ไม่ทำหรอก แต่วันนั้นน่ะ
เดี๋ยวทัวร์ลงไอ้สัตว์
ไม่ว่าวันนั้นน่ะมีคนโทรเข้ามาก็คือกูก็จัดรายการกับอาร์ตปกติใช่ไหมในช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบช็อกโลกกำลังพีคก็มีคนโทรมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยชื่อแบมแบมกูก็เอ้าเด็กผู้ชายชื่อแบมแบมเอ้ากู
อ่า อ่า โดนกูดิ
เอ้าโดนดิ
โดนแซวดิ
เอ้า
มึงโดนกูแน่นอน
เราก็ถามบอกฟังเรายังไงมึงนี่ชื่ออะไรอยู่เราเป็นอุ้ยมาอยู่เกาหลีเหรอเป็นศิลปินเหรอดังเปล่าดังเปล่าดังเปล่า เราอยากสนิทไง
เออเผื่อดังเราจะได้เกาะ
คนไหนดังแล้วก็ เราก็เกาะไว้ก่อน
กูอยากรู้คนรู้เขา
เขารู้เปล่า
เอะ ใจปะวะ
มึงแฟนคลับเขารู้
เอาเหรอ
เขาจำเสียงได้
เขาพิมพ์มาเต็มเลย
เอาเหรอแล้วไงแล้วเราก็ได้ใจว่าอุ้ย
เขาก็บอกว่า พี่ออสแบมโทรมา กูก็แล้วยังไงแล้วยังไง
แบมไหน แบมไหน
พี่โอ๊ตแล้วยังไง มันคนละเบอร์ไอ้น้อง ไอ้น้องมันเกาหลีอันนี้กรุงเทพมหานครของพี่ เราก็เล่นเอิดไปก่อนเราก็เป็นพี่
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เราก็บอกว่าเฮ้ยใช่ใช่ชื่อกูดูท่าทางแล้วกูเริ่มสะกิดใจเขาแล้วไอ้ที่
ว่า
ใช่หรือเปล่า
ถ้าให้น้องถามชื่อแม่งไม่ดีแน่ๆกูเลยบอกเฮ้ยแบมแบมอยู่สายเฉยๆนะนั่งเฉยๆตั้งใจฟังพวกพี่กูก็กดซาวกันแล้วกูว่าเอาใช่เหรอแบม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 
จริงเหรอจริงเหรอ
เออ อย่างนี้เลย
กิมจิอะไร
แบมแบมชอบกินกิมจิแบมแบมชอบกินกิมจิอ๋อแบมแบมอยู่เกาหลีอย่างเงี้ย
เอาจริงๆแต่หนูนะไม่ได้พูดอะไรเลย
พอเสร็จเว้ยแล้วกูก็ถามว่าเป็นไงบ้างแบมแบมชอบอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับด้วย
<laughs>
แม่ผมชอบฟังแล้วตอนแรกผมโทรไป
ร้อยกว่าสาย
อุ้ย
ใช่ครับผม
เลย
แม่เขามึงฟังนะนี่อันนี้เรื่องใหญ่นะ
อ่า
เออ
แม่เขาชอบรายการ
อ่าก็เลยบอกให้ลูก
บอกให้ลูก
โทรเข้าไปหน่อย
โทรไปแกล้งหน่อยโทรไปแกล้งหน่อย
ช่วยลูกคือแบมแบมตอนนี้กูเอิดแต่กูยอมรับเป็นไงกูสะกิดด้วยเป็นไงแบมแบมโทรไป100 สายนะ
พวกมึงแค่100 200มึงอย่ามาบ่น
พวกมึงโทร50มึงโทรไม่ติดกูแบมแบมเขายัง100 สายนะ ขอโทษนะ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับตอนนี้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มี
<laughs>
ไม่แต่จริงๆแล้วมันสนุกมากเว้ยเพราะสนุกด้วยความไม่รู้ไง
ใช่สนุก
แล้วพอเขาเฉลยมาแล้ว
ไม่ตอนนั้นผมยังแบบพี่ผมขอเปิดวาร์ปได้ไหมพี่แบบเฮ้ยมันจะโดนคนด่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเปิดวาร์ปแล้วไม่ดีอะ
แล้ว
ไอ้เราก็คิดว่าไอ้น้องหิวแสงหรือเปล่า
อยากได้พื้นที่สื่อหรือเปล่า
รายการพี่มันดัง
ไม่ผมก็แบบเอามันต้องเปิดมันจะได้แบบ complete ไงวันนี้เรา
เออ
อ่ะแล้วเปิดว่าเป็นไง
เขาเปิดมาเห็นโอ้โหเป็นล้านเลย อุ้ยน้องดังมันแต่แรกไม่พูดกับพี่เรา วันหลังดังบอกก่อนนี่พี่จะได้เล่นอีกเวนึง พี่จะได้เล่นกับน้อง
สนุกครับสนุกครับผมได้
คือเขาเป็นคนโคตรกวนตีนเลยพี่โอ๊ตเลย
เป็นแบบงานแบบใหม่ที่ผมไม่เคยลอง
แต่หนูนั่งขำอย่างเดียวเลยแทบไม่ได้พูดอะไรเลยเอาดีๆ
เฮ้ยแต่ นะคุณไม่น่าเชื่อนะช็อกโลกไม่มีนะแต่น้องก็ดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน
เขาดีไม่หยุดเลยเขาคือเขาเชิดแล้วตอน
<laughs>
เอาไอ้เนี่ย
นี้คือว่าไม่มองเราแล้ว
อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตน้องก็ได้ ตอนนี้แบมแบมก็อยู่ที่ไทยใช่ปะ
น่ารัก
อ๋อไม่ครับผมก็อยู่เกาหลีครับแต่ว่าพอดีอันนี้ก็กลับมาทำงานแต่มีใช้เมื่อวานวัน
มีแฟน นี้
อ่าใช่ที่มีแฟนมีต3
สุดท้ายครับผม
วันใช่ไหมหรือว่าไงเออ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วในแฟนมีตนี่มันมีกิจกรรมอะไรบ้างมีแบบร้องเพลง
ก็ใช่ครับผมก็เมื่อวาน
เจอกันไทยทัช
ก็3 วันที่ผ่านมาไม่มีใครทัชครับผมเพราะว่ายังเป็นโควิดอยู่ครับแต่ผมก็ โชว์5เพลงครับผมแล้วก็เพลง encore ประมาณ3เพลงแล้วก็เล่นเกม2เพลงแล้วก็แบบมีถ่ายแบบเป็น challenge TikTok กับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อ่า มีแบบมีกิจกรรมด้วย
มีร้องเพลงไทยบ้างป่ะครับ
ก็มีร้องเพลงของที่ผมร้องไอ OST ของหนังไอ้คนหล่อหลวง
เออเออชอบนะชอบเพลงนั้นนะ
เอ้ยเพลงนั้นเพราะเพลงนั้นเพราะนะเพลงนั้นเพราะนะ
อืม
อ๋อ
เพลงนั้นเพราะนะ
ชอบเพลงของพี่ก๊อฟด้วย
<laughs> ที่ออกมาใหม่หรือว่าดูอยู่แล้ว
อันเก่า
อันเก่าดูเอาดูอยู่แล้ว
ใช่ใช่
โอ้โหแต่อันเก่าเนี่ยพี่ดูนะ
อ๋อ
ผมดูนะ นาฬิกา
<laughs>
เอาเรื่องนะ
เราเป็นคนช่างสังเกตไงเราก็ดูอย่างเงี้ยตอนแรกเราดูตอนแรกดูรอบนึงจบไปก่อนแล้วก็
เอ๊ะมันแปลกๆแม่ง
มันมีความรู้สึกว่า เหมือนเราเห็นอะไรแบบ
พี่โอก็เล่นนาฬิกา
ใช่พี่
พี่โอมีสปิริต
พี่
ขาย
ขายหมดแล้วพี่ซื้อบ้านในทะเล
เอาหมดแล้ว อ๋อ
พี่เลยขายแบบเป็นทรัพย์สินอื่น
ครับผม ดูข้อมูลข้างหลังใช่ไหมผม
ว่า
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ไม่แล้วแต่ละเรือน
ผมโดนล้อเรื่องนี้เยอะมากเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
ผมไปโหนกระแสก็โดนที่แบบทักครับผมแบบ
เพราะว่าเป็นคนชอบนาฬิกา
นาฬิกาอะไร
นาฬิกาใช่
กันไงมันก็เลยจะแบบว่าดูสังเกตอันนั้นก่อนถูกแล้ว
ใช่ คือบางทีแบบว่า
คือคนที่เล่นน่ะเหมือนพี่เหมือนพี่หนุ่มเหมือนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันดึงดูดหากันมันดึงดูดหากัน
มันปึ้งไปหมดแล้วอ่ะคือพี่ไม่ได้ตั้งใจจะแบบไปดูว่าแบบเฮ้ยเจ้าของหรือเปล่า
ไม่ได้แต่ตาเห็นว่าอะไรเห็นแล้ว
ชอบ
อ้าวนี่คนเล่นนี่
เออ
แต่ว่าเราก็สะสมด้วยใช่ไหมชอบด้วย
ครับผมคือจริงๆนาฬิกาผมจะมีเป็นแบบเป็นประเพณีส่วนตัวของผมคนเดียวครับผมก็คือแบบจะซื้อนาฬิกาเวลาที่แบบมีเรื่องอะไรที่แบบมันดีกับชีวิตจริงๆครับ
มันเป็นรางวัล
เซ็ตเป็น
เป็นรางวัล
เป็นรางวัล
รางวัล
มาแต่คือแบบแต่ละเรือนเนี่ยก็จะมีแบบว่า
มี story
มีความหมายต่างกัน story ต่างกันครับผมซึ่ง
อ่า
จริงๆผมไม่เล่นผมไม่ชอบรถครับผม ก็เลยแบบไม่ซื้อรถครับผมแล้วก็แบบเรื่องตึกอะไรอย่างเงี้ยแบบพอผมไปต่างชาติผมอยู่เกาหลีจะซื้อตึกเกาหลีอันนึงมันก็แบบ
อืม ก็เป็นความชอบส่วนตัวของน้องนะ
ไม่
ไหนจะค่าแบบดูแลตึกในแต่ละเดือนค่าภาษีอีกอะไรอีกแล้วถ้าเป็นต่างชาติภาษีมันจะแพงกว่าครับผมก็
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อืม
แบบก็เลยไม่ซื้อตึกครับผมก็เลยซื้อนาฬิกาที่มันราคาเท่าตึกครับ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
เออ
ครับผมเพราะว่ายังไงพวกนี้มันราคาขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้น
อ่า
นาฬิกาแบบผมซื้อมานะผมถือว่าแค่แบบผมเนี่ยมัดจำเอาไว้ก่อน
มันฝากเงิน
อ่า
เพื่อคนในยุคต่อไปครับเพราะว่าแบบพวกเรือนพวกนี้เขาไม่ทำอีกแล้วครับผมก็แบบผม
อืม
อืม
แค่ว่าแบบเหมือนกับว่าผมเก็บเอาไว้เก็บเรือนนี้เอาไว้เพื่อให้คนในยุคข้างหน้าครับ
อ๋อเรา
อ๋
อ๋อ
ซื้อพวก limited พวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ
ใช่ครับผมประมาณนั้น
อืม แล้วนางก็ดูแบบสะสมดูแบบเข้าใจจ้ริงๆอ่ะ
โอ ยคุณพลอยแต่ละเรือนคุณพลอยเอ้
ไม่
คุณพลอยแต่ละเรือนเนี่ยผมจะบอกเลยตรงนี้นะผมดูแล้วมือผมสั่นนี่
อ่ะฉันเริ่มเลยเดี๋ยวฉันเข้าไปดูเด้
เรือไอเอ็มก่อน
เรือนเพชรนี่คือแบบยิ่งกว่าสุกี้อีก
เฮ้ยเล่นเพชรสุกี้เหรอ
เรือนเพชร เป็นไงตลกอัจฉริยะ
ใช่ชอบแบบเนี่ยดีเออ
ชอบอ่ะ อัจฉริยะแล้วก็ดี
เนี่ยดี
พี่แบมตอนนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก่อนมาไทยก็กลับมาจากอเมริกาครับผมไปโชว์ ที่
Half Time
อ๋อใช่ใช่ใช่
Halftime Show ครับผม
Show
ใช่ใช่ใช่
ใช่ผมเรื่องนี้ก็ซื้อในฐานะในนาม Halftime Show ครั้งแรกของ K-pop ครับ
ของเคป๊อป
อ๋อ
ที่ไนกี้ครับผมแล้วแบบผมว่ามันเป็นแบบประวัติศาสตร์ผมก็เลยแบบ
โอ้ เออ
เป็นรางวัลที่ดี
ซื้อใช่ผมแบบเดือนนี้ก็คือเป็นเดือนเกี่ยวกับ
ดี
Halftime Show
ดูเพลินเลยถ้าไม่ได้พูดอะไรเลยลืมเลยเนี่ยคิดว่านั่งดูคนเดียว
แสดงว่าแต่ละเรือนที่ซื้อจะจำได้เลยว่าซื้อเรือนนี้เพราะอะไร
จำได้ครับว่าซื้อเพราะอะไรใช่ครับผมมีเหตุผลด้วยครับ
เออแต่ half time show นี่เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะ
สุดยอดจริง
ใช่ครับผม
สุดยอดจริงๆอะ
สนุกครับตื่นเต้น
รอบ final เลยใช่ไหม
Final Base Home ของ Golden State Warrior ครับผมเพราะว่าผมเป็นตอนนี้เป็น Ambassador ให้ Golden State Warrior อยู่ตอ้นนี้
ๆโอ
ของเราเป็นแบบ ambassador ทีมฟุตบอลโรงงานยาสูบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
<laughs>
ยาแก้ปวด
ยาแก้ปวดไทลินอลอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า แบบลูกประคบวัดวังข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้อะไรอย่างงี้บ้างวะ
อุ้ยอันนี้เพลงใหม่นี่นะ
มีสเกิร์ตใช่ไหมครับ
เออเกิร์ดกับยังโอไหมขอดู
เรียกพี่โอมครับผมประมาณพี่โอม
แล้วโอมเด็กมาก
แล้วเพิ่งมาตอน MV เนี้ยครับผมเพิ่งรู้ว่าเด็กกว่าผมแบบอ้าว
ใช่มันเด็กมาก
เออ
ก็เลยเรียกเอว
เราจะ
แต่ตอนหนูนะเด็กด้วยแหละจะเรียกใครก็เรียกว่าพี่อย่างเดียว
ก็เรียกไอโอ เอาไหม
เอาหน่อยโอม
เบาๆหน่อยนะ ไม่แล้วเรา
ไม่แต่แบมก็เก่ง
ทำงานกับพี่ก๊อฟได้ไงอ่ะเราแบบ
อ๋อตอนแรกก็ดูอยู่อะผมแต่พี่ก๊อฟเขาติดต่อผ่านค่ายมาครับว่าแบบอยากลือง
อ ม
มาทำ featuring กันไหมอะไรเงี้ยผมก็แบบ
อย่างนี้เหรอแบบติดต่อแบบ
ใช่ครับผมก็แบบ
เฮ้ยเขาเก่งมากนะ
เอ้จะมีติดต่อมาหลายคนตอนแรกผมปฏิเสธหมดเลยแต่ว่าจะมีพี่ก๊อฟคนเดียวที่แบบเอ้ยเออ
โอ
น่าสนใจ
้
น่าลองไหมน่าลองครับผม
น่าสนใจ
แต่นี่น่าให้นาง
แล้วดี
match กับใครบ้างอีมิลิ
มิลลี่มิลลี่พี่มิลลี่ใช่ไหมครับผมเคยคุยกันนิดหน่อยครับผม
เออ น่าจะ match ได้ดีเหมือนกันนะ
ได้ครับผมพี่โนก็ร้องเพลงไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับเอางี้
ใช่ครับเห็นร้อง
ใช่ใช่ที่เพิ่งปล่อยอัลบั้มเหมือนกันครับ
ใช่ครับผม
แต่ไม่น่าเชื่อ
ไม่ได้
ดังดังดังใช่ไหมครับ
โอ้โหความเป็นกระถินเลย
<laughs>
แล้วมีแบบโปรเจกต์ที่จะมาแบบ collab กับศิลปินไทยป่ะครับ
ตอนนี้ยังเอาจริงยังไม่มี plan ที่ collab กับพี่ไทยก็มีสองเพลงนะครับก็มีของพี่กอฟสองอันเนี่ย
พี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟสองอัน
ครับผม แล้วก็มีร้องไอเพลงประกอบภาพยนตร์อันหนึ่งครับผมใช่ครับซึ่งโอ้ยผมว่าอายนะเหมือนกัน
นี่ไง ทำไมอ่ะ
เขินไม่กล้าดูตัวเองเงี้ยเขิน
ไม่กล้าถ้าผมจะกล้าดูตัวเองผมชอบเพลงนี้ที่สุดครับผมที่ปล่อย
อันนี้เหรอ Who are you เนี่ยเหรอ
ปลายปีที่แล้วครับผม
ทำไมถึงเป็นอันที่ชอบที่สุด
เอาเพลงนี้ผมทำมาแล้วแบบ ผมกักมันมาประมาณ2 ปี
2 ปี
แล้วเพิ่งมาได้ปล่อยตอนปลายปีที่แล้วผมก็เลยแบบ
อ๋อ
มันมีความอะไรอะแบบมีความ
เราใช้ชีวิตอยู่กับมันเยอะ
ใช่ครับผมแล้ว
เรา
เออ
พอปล่อยมาเหมือนแบบ
ภูมิใจเราภูมิใจ
คือประคบประหงมประคบประหงมกว่ามันจะเสร็จออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืมอืมอืม
พี่แบมเขียนเนื้อเพลงเองบ้างปะ
เขียนครับแต่ว่าผมเขียนนะเพลงไทย
แต่เขียนเกาหลีได้เหรอ
มัน
เขียนเกาหลีกับอังกฤษใช่ครับ
มัน เขาไปนี่แล้วไงเขาไปอยู่ตรงนู้นมันชินกับภาษาที่อยู่ตรงนู้นแล้วไง
ไม่คือ เวลาเขียนเนื้อเพลงไทยผมไม่รู้แบบมันต้องใช้คำศัพท์แบบไหน
อ่าเข้าใจ
ครับผม
แล้วพี่แบมจะทำเพลงอีกไหม
ไม่ใช่คนไทยแล้วล่ะ
ตอนนี้คือถ้าทำเพลงเนี่ยก็
ทำเรื่อย
ตอนนี้เป็นโซโล่หรือว่าเป็นอะไรอ่ะ
คือค่ายใหม่แล้ว เป็นโซโล่แล้วใช่ไหม
ๆโซโล
แต่เราก็ยังอยู่เป็นกลุ่ม GOT7 เหมือนเดิมครับผมแต่ว่าโซโล่ก็คือแต่ว่าก็คือแบบทำงานโซโล่เยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็คือเขาก็ปล่อยให้เราทำโซโล่ได้
ใช่ครับตอนนี้แต่ละคนก็จะอยู่ต่างค่ายกันครับผมแต่ว่าเวลา
ต่างค่าย
comeback ด้วยกันเนี่ยเราก็จะรวมกันตัวกันอีกที
พี่เห็น
โหที่สุด
รูปที่ลงในทวิตเตอร์มาที่ถ่าย บนทางด่วนอ่ะ
ราชมังครับผมใช่ใช่ใช่ครับผม
ที่ถ่ายราชมังอ่ะ น่ารักมาก
เรื่องมา
ถ้าเป็นกูถ่ายรูปนั้นเหรอ
เป็นไงบ้าง
คนก็จะบอกโอ้พี่ขับรถเร็วเนาะ
<laughs>
ภาพเบลอหมดเลย
ได้
ภาพเบลอหมดเลย
แต่น้องเขาอ่ะตั้งใจถ่ายเพื่อจะให้เห็นราชมังว่าเดี๋ยววันนึงความใฝ่ฝันมันจะได้มีคอนเสิร์ตแบบ
อ่า
ราชมัง
เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตผมเชิญไป
เฮ้ยอยากไปค่ะอยากไปค่ะไปค่ะ
ไปครับ
พวกเรา GOT7 เคยจัดรอบหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วบัตรขายหมดแล้วก็เพิ่มวันขึ้นมาอีกวันหนึ่งครับผมแต่ว่าที่มันจะใกล้วันโชว์แบบประมาณ1อาทิตย์อีกแค่1อาทิตย์เอง
ใช่
โควิด
ครับผมแล้วโควิดระเบิดครับก็เลยยกเลิกหมดเลยครับ
เออ สงสาร
มันก็เลยแบบยังคาใจอยู่เรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ
อ่ะมันแบบเป็นอารมณ์ค้างเนาะ
ติดอยู่ในใจ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วแฟนคลับเขายังไม่ทิ้งบัตรกันเลยครับเขาไม่คืนบัตรกันเลยเขาเก็บเอาไว้ครับแบบสำหรับคนที่มี
ฮะ
โห
บัตรอยู่ผมอยากเอาบัตรมาแบบ อยากมาชดเชยอะไรให้
อ่ะ
คือเขายัง
เขาครับ
เข้าใจ
ไม่ได้คืนใช่ป่ะ
ไม่คืนเขาไม่คืนบัตรกันเลยครับพี่โอ๊คเป็นพิธีกรด้วยไหมครับ
โอ้โห
เป็น
เป็นใช่ไหมเฮ้ยรอบหน้าเอาพี่โอ๊คมาเป็นพิธีกร
เป็นแบบเป็น นิดนึงแล้วก็
เออเอาสิให้มันเป็นพิธีกรไอ้นี่ดิ
ไหมเพราะว่าต้องสนุกมากแน่เลย
เลยสบายมาก
เฮ้ยได้ฮะได้ฮะพี่ไปให้ฟรีเลยพี่
สบายมาก
เอ้ยไม่เอาพี่ไม่เป็นไร
แบบ พี่เคลียร์คิวเลย
คือคงเป็นแฟนมีตที่แบบว่ากูมึงแล้วอะไรทุกอย่างเต็มไปหมด
ใช่ใช่ น่าจะจอย
แต่ ผมว่าใช่มันจอยขึ้นครับผม
แต่คนจะหัวเราะเออทุกคนจะหัวเราะหนักมาก
เป็นการที่ละลายพฤติกรรมเร็วมาก
เฮ้ยผมชอบอย่างนี้ครับ
มัน ice breaking ได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่แบบกลับมานี่คนติดต่องานเพียบเลยป่ะแบบรายการอะไรเงี้ยอยากให้ไปออกอะไรเยอะไหม
ก็ตอนนั้นมีโหนกระแสครับผมที่ติดต่อมา
แต่เราก็เลือกเองป่ะครับ
ก็เลือกเองครับก็มีโหนกระแส
อันไหนเราชอบเราก็ไปใช่ไหมครับ
ใช่ผมส่วนที่เหลือก็
มึงพวกเราโดนช้อยพวกเราโดนช้อย
ผมไม่ได้ฟังตอนน้องเขาขึ้นมาแบบว่าอยากเจอโอ๊ตปราโมท
แต่ว่าอันนี้
เราเป็นใคร
The Driver ผมออกเองครับ
เห็นปะ
นี่
พวกเราโดนช้อย
พี่ไปคุยได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ผมเป็นเพื่อนกับแบมแบม
<laughs> ถึงก็ต้องไหว้
เออไปคุยได้ไหมวะว่าแบบว่า
เปิดเลย
แบมเขาเลือกรายการเรา
เราบอกได้เลยผมได้เจอกับแบมมาแล้ว
โอ้ยผมอยากออกอันนี้
เออ
เดี๋ยวกูพรุ่งนี้กูเดินเลยกูเคยเรียกแบมแบมมาแล้วกู
สนุก
<laughs>
โปรเจกต์ส่วนตัวตอนนี้ครับทำอะไรบ้าง
ตอนนี้เราก็ต้นปีเพิ่งเนี่ยครับเพิ่งมีอัลบั้มออกมาผมก็โปรโมทอัลบั้มอะไรเสร็จเรียบร้อยก็คือแล้วเสร็จแล้วผมก็เริ่มเนี่ยครับผมเริ่มเตรียมตัวเรื่องงาน NBA เนี่ยครับ
อ่า
แล้วก็เลยตอนแรกไป LA ก่อน ผมแวะ LA ไปทำเพลงแป๊บหนึ่งครับผมทำเพลงประมาณ5วันก็ทำเพลงเยอะๆๆออกมาเพื่ออัลบั้มหน้าผมก็ทำเพลง
อ่าฮะ
อืม
ที่ <coughs> LA เสร็จปุ๊บผมเลยไปซานฟรานซิสโกไปทำงานของ NBA ต่อครับผมแล้วพอ
NBA
NBA เสร็จปุ๊บก็เนี่ยครับเลยมาไทย
โอ้ก็บินตรง
มาไทย
แล้วอยู่อีกนานไหม
จากอเมริกามาไทยเลย
อ๋อไม่ครับพรุ่งนี้กลับแล้ว
อุ้ยเหรอ
โอ
ครับผม้ ผมกลับมา10วันผมท้องเสีย10วันแล้วครับเพราะว่า กินอะไรเผ็ดๆตลอดแล้ว
เออชอบกินอะไรชอบกินอะไร
โอ้ส้มตำปลาร้าครับผ
ส้มตำปลา
7 เม็ดครับแล้วก็
ชอบมาก
7 เมตร
อยากรู้ว่ามีร้านประจำไหมต้องมีร้าน
ได้เลย
ร้านประจำ
ประจำ ต้องมีร้านประจำ
ตายแล้ว
คือ
แบบไม่ค่อยรู้เปล่า
ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าจริงๆมันมีร้านที่ผมชอบมากนะคือตรงหมู่บ้านเก่าที่ผมเคยอยู่ครับตอนนั้นเป็นรถเข็นครับ
เออมันไม่ค่อยรู้ อ่า อ่า เป็นงานรถเข็น
เนี่ยเป็นรถเข็นอยู่
อืม
เออตัวจริงว่าต้องเป็นรถเข็น
กินง่ายมาก
ใช่ครับผม
เออ
แล้วก็ชอบแบบพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ย
น่ารัก
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็อนุสาวรีย์ชอบมาก
ย เออเออ
อ่า
ใช่
เดี๋ยวร้านเขาแตกนะเดี๋ยวนี้
เออร้านแตกแน่นอน
ร้านร้าน
แล้วพวกแกงไอ้นี่ล่ะเออพวกแกงยำล่ะชอบไหม
ยำก็ชอบแบบยำปลาสลิดกับข้าวต้มก็ชอบ
อ๋อเป็นแบบซอฟๆถ้ายำขนมจีน
ยำหนึ่งก็ดีครับนี่มันพูดหิวยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่
<laughs>
อันนี้ The Driver คือเราต้องอยู่แต่รถอย่างเดียวเราแวะกินอะไรไม่ได้เลย
เอาจริงนะพี่อยากพาแบมลง
แบมแบมเธอจะหยิบอะไรได้เหรอ
แต่ปัญหาคือถ้าแบมลงไปตอนเนี้ย
เออ
โอ้ยไม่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 ครับผมเดี๋ยวเราถือกล้องลงไปกินก็ได้ผม
โอ้โห เอ้ย
มันหิวมันหิว
ครับผมเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยว
น้องหิว
เล่นตลกอยู่เลยไม่ได้
พี่ ถ้านับจากวันที่พี่ค้างชื่อแบมแบมไปแล้วนะ
ไม่เอาจริง
คุณพี่ทำหลายอย่างมากเลย
ๆผมเห็นนั่นผมดูรายการพี่อันหนึ่งเลยที่แบบพี่แบบไปตั้งแคมป์กับ
เอากับพี่ป๊อปใช่ไหมครับ
แคปปิ้งแคปปิ้ง
กับพี่ป๊อป
ใช่ครับผม
แสดงว่าตาหนูนี่คือแบบเป็นสาย
อันสนุกดีครับ
YouTube เหมือนกันนะ
นี่ไงพี่โอ๊ตถอดหัวให้เขาดูว่าเมื่อวานนี้ดูไปแคมปิ้งแล้วให้น้อง
นี่
ทำไมอ่ะ
ดูผมนี่
น้องโกนผม
อ้าวทำไมอ่ะ
แหวน
เล่นเกมไง
พี่ป๊อปเล่นเกมแพ้
ไปเล่นเกม
โดนเอาเหรอครับผม
แพ้
โดนก้อนผม แต่ข้างบนนี่ไม่ใช่นะข้างบนหัวล้านนะแบมไม่ใช่
เอา
โทษทีโทษที
แต่อย่าบุลลี่ครับ
อยากรู้แบบ production เขาว่าแบบสมมติว่าไปออกคอนเสิร์ตทีนึงอย่างเงี้ย มันมีแบบความ แบบยุ่งยากไหมหรือว่าต้องเตรียมอะไรบ้างแบบให้แบบหรือไปออกคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนี่ย แบบต้องเตรียมอะไรบ้างหมายถึงว่ามีแดนเซอร์กี่คนมี sound engineer มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีหมดทั้งหมดรอบนี้ที่มาก็ประมาณ25 คนครับที่มา
โอ้ก็เป็นทีมมาเลย
อืม
เป็นทีมที่แบบว่า ติดต่องานเรื่อง
เสื้อผ้าหน้าผม
ใช้เสื้อผ้าหน้าผมมาผมแดนเซอร์จะมี
อ่า
main หลักคือ10 คนครับผม
แบมเคยเจองานที่แปลกสุดคืองานไหน
ผมเคยไปถ่ายรายการทหารครับผมคือเข้าทหารไปประมาณ2 อาทิตย์เองนะครับผมใช่ครับผมอันนั้นว่าน่าจะเป็นอะไรที่หนักที่สุดที่ผมทำมาแล้วครับผมแล้วเข้าไปเนี่ย
ที่เกาหลีเหรอครับ
ไม่เห็นกล้องเลยครับ
โอ้
กล้องเขาจะซ่อนหรือเขาจะอยู่ไกลมากๆครับผมใช่ครับแล้วเราต้องแบบใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เขาเป็นทหารจริงๆอยู่ครับ
คือเราจะไม่รู้เราจะไม่รู้
ซึ่งโดนเหมือนคนที่เป็นทหารจริงๆเลยครับคือแบบเป็นดาราแล้วเขาแบบจะแบบเอา
โอ้ไม่สน
เท่าเทียมเท่าเทียมเท่าเทียม
ให้เบาตายเนี่ยไม่มีครับผม
ก็คือเท่าเลย
โอ้
เท่าเลยครับผม
เท่าเลย
ไม่เหลือแล้ว
พี่แบมในอนาคตอยากแบบเปิดค่ายเพลงตัวเองนะหรืออยากจะแบบผันตัวไปทำอย่างอื่นไหม
ผมเหรอครับผม เอาจริงคือเดี๋ยวส่วนตัวผมแล้วเนี่ยสมมติถ้าเกิดผมทำอันนี้เสร็จแล้วจริงๆเนี่ยแบบผมออกจากวงการเนี่ยผมอยากจะแบบออกไปเลยครับผม
โอ
แล้วก็
ไปทำอย่างอื่นไปเลย
้
แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยครับคือใช้ชีวิต
retire
เออ
เออ
retire เลย retire เลย
รีไทย
ใช่ครับผมใช้ชีวิตคือไม่ทำงานไม่อะไรครับผมใช้ชีวิตอย่าง
ไม่ละไอ้ที่ใช้ชีวิตเนี่ยมีวางแผนไหมอยากจะแบบมีบ้านริมทะเลหรืออยากจะอยู่บนเขาหรืออยากจะแบบ
อืม ที่ผมคิดไว้ก็มีบ้านหลังหนึงที่เกาหลีซึ่งก็มีแล้วครับผมมีบ้านหลังในไทยก็มีแล้วแต่ว่ายังไม่มีบ้านเดี่ยวส่วนตัวที่ประเทศไทยครับมีบ้านครอบครัว
อ่า บ้านตากอากาศ
ใช่ครับผมก็เลย นี่ผมอยากไปอยู่ภูเก็ตนะครับผม
อ่า
ผมเป็นคนชอบทะเลมากๆ
โอ
เออ
ภูเขาผมไม่ชอบครับ
้
ผมกลัว
เออ
ผมเป็นคนกลัวผีมาก จริงครับ
ไปอยู่ที่นู่นยังกลัวผีเหรอ
พูดสิครับเอาเขาจะมีผีที่แตกต่างกับของเรา
เอ้ยคืออะไรอะ
ใช่ไหม
เออ
คืออะไร
มัน
เขา
อะ
จะ
เป็นเกาหลีป่ะ
ไม่เหมือนกันนะ
เป็นยังไงอะ
ผี ตรงนั้นเขาจะชอบดนตรี
ฮะ
แบบอัดแบบผีชอบอยู่ในห้องอัดห้องซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แบบ
เฮ้ย
คนที่เขาแบบว่าเป็นร่างทรงเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับการเต้นการร้องอะไรหมดเลยครับผมว่า
อ๋อเหรอ
แบบเวลาเรียกผีมาอย่างเงี้ยก็จะแบบต้องเต้นให้ผีดูแล้วผีมันจะมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฮะ
เฮ้ย
ไม่แล้วที่แบมกลัวคือผีไทยหรือผีเกาหลี
อ๋อกลัวหมดกลัวหมดครับผมแต่ว่า
แต่ไม่เคยเจอแต่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแต่ว่าผมชอบฟังเรื่องผีมากๆผมฟังแบบผมจะฟังไปแล้วผมก็หลับอะครับผม
ก่อนนอนอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
ใช่ป่ะเออ
แต่ว่าเวลา
สายเดียวกันเลย
อยู่เกาหลี
เหมือนพอดแคสต์อย่างนี้
เวลาอยู่เกาหลีจะฟัง The Ghost Radio
นะโก ด
อ่า
แต่ว่าเวลาอยู่ไทยเนี่ยก็จะฟัง
วิทยุเกาหลี
วิทยุเกาหลีครับผมเพราะว่ามันกุมารไง
เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจเลยเวลาเราอยู่พื้นที่ไหนอ่ะแล้วฟังเรื่องผีที่อื่นอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันไกลตัว
มันไกลมันไม่กลัวครับผม
มันมาหลอกเราหรอก
มันมาไม่ถึงหรอก
แต่พอเป็นผีไทยอ่ะมันรู้สึกว่าแล้วกลับมาอยู่ไทยไม่ได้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 
น่ากลัวไกลมาก แล้วแบมอยู่นู่นแบมอยู่คนเดียวป่ะครับหรือว่าพ่อแม่บินไปหาด้วย
อ๋อไม่อยู่เดียวอยู่เดียวอยู่กับแมวสองตัว ผมชอบอยู่คนเดียว
เป็นแก๊งแมวเหรอ เป็นแมวแบบไหนอะพี่เป็นแมวมาก I love แมว
เอาละผมมีรู้จักเทโบนเล็กซ์นะที่ขนหยิกๆครับผม
ใช่ เป็น อ๋ออุ้ยอุ้ย
อันนั้นสองตัวครับผม
อุ้ย
แล้วก็มีมอนชิกินคาซันหนึ่งตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
โอ้ ยมันมีที่บ้านตัวหนึ่งเหมือนกัน
แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นสฟิงค์
แล้วแบมอยู่ที่นู่นเวลาว่างทำอะไรบ้างที่ไม่ได้ซ้อมไม่ได้แบบออกคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนอกจากเลี้ยงแมว
แต่ไม่เป็นนอนถ้าส่วนใหญ่ครับ
พักผ่อนไปเลย
แต่ผมเป็นคนไม่ได้ชอบออกจากบ้านผมอยู่แต่บ้านตลอดเลย
พัก อืม
พี่แบมตอนนี้ฟังเพลงไทยอะไรอยู่บ้างไหมหรือว่าเพลงที่ฟังบ่อย
คือด้วยความที่น้องทำงานหนักมากแล้วอะเนาะเขาก็จะแบบอยากอยู่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฟังก็จะมี เพลงซุปปอฟ้าครับ ของไทเทเนียมกับ
ๆอุ้ยพี่ชอบมากเลย
ที่ แอดคาราบาวไม่ไหว
ชอบมากแล้วเวลาอยู่นู่นน่ะ
ครับ
เวลาเราเสพสื่อไทยอย่างเงี้ยเราดูไงมีเพื่อนแนะนำว่ามันต้องมีคนแนะนำเฮ้ยรายการนี้ดู
เออเรารู้ได้ไงว่า
เออรายการนี้ดูรายการนี้เอออะไรเงี้ย
อันไหนอะไรสนุกอันไหนดัง
ของเราคือโดนช็อตเพราะว่ามีนี้มาออก
ตอนแรกผมว่าครั้งแรกผมก็เห็นพี่ใบเฟิร์นทำเลย
โอ้ใบเฟิร์นก็คือตอนนั้น Driver F1
F1
โอ้
เลย
ผมไม่ผมชอบพี่ใบเฟิร์น
อ๋อ
โอ
แฟนคลับแฟนคลับ
้
ตอน เรื่องของ GTS ตอนนั้นนะไอ้คนหล่อ
ได้หมดเลย
ที่ผมรักเพราะว่า
พี่ใบเฟิร์น
พี่ใบเฟิร์นเล่น
โอ้
แล้วพี่แบบเล่นกีฬาอะไรอยู่บ้างไหม
น้องปลื้ม
ผมแล้วก็ชอบดูบาสครับผมแต่ว่าเล่นไม่เก่งครับแล้วก็
อย่างนี้ฟินตายเลยอ่ะได้มาเป็นแบบไอ้เนี่ยเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับนี่คือเรา introduce ได้ใจความใช่ไหมครับผม
เนี่ย มันเยอะแยะไปหมดแล้วค่ะ
เรือ
ไม่รู้จะตัดยังไงแล้วค่ะตอนนี้เยอะแยะไป
เรือ
แบ
หมด
มลองกดสามส่งบอกเขาครับ
เออ
อยากลองไหม
เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เอาดีๆไอ้ยี่ไม่เอาดีๆเดี๋ยว
อยากลองไหมอยากรู้เขาจะตอบว่าอะไรไหม
ลองกดสามแล้วบอกว่า
เฮ้ยผมลองดู
ห้า
แล้วกูลงมาแล้วกาดล็อกกูทำไง
เหมือนดูดวงเลย
ไอ้เหี้ยพอแล้วใจเย็น
เอ้ ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 
ใจเย็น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 
ตอนเนี้ยวุ่นวายแล้วมันวุ่นวายแล้ว
ทำไมแล้วพอเขาถามว่าเป็นอะไรแล้วบอกว่า
มาออกขอโทษนะครับโทรศัพท์ครับ
ขาหนึ่ง แล้วโทรศัพท์ครับพี่
อยากลองแบบว่าถ้าเกิดตอนนี้โควิดมันดีขึ้นนะพี่
อ่า
มา กาหลีอะผมอยากทำแบบ Special The Driver เกาหลี
โอ้ย
ขับรถที่เกาหลีสนุกมาก
แบบ special เอาพวกพี่สองคนไป
นี่คิดคอนเทนต์ให้เขาแล้วนะล่าสุดอ่ะตาหนูอ่ะ
ลองซ้อมกับศิลปินเกาหลี
คิดคอนเทนต์แล้วนะ
ซ้อมแบบ เออซ้อมเลย
ได้ครับผม
โจทย์คือต้องเต้นเพลงแบมให้ได้
โอ้ย
โอ
ไม่ใช่ง่ายนะ
้ แต่ดีนะครับ
กูไม่ไปนะกูขอ
เต้นเสร็จแล้วสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นครับผม
แต่กูไม่ไปนะไอ้ซ้อมอะไรน่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวขับรถให้
เขาตอบมา เขาบอกว่าอยู่หน้าโรงแรมครับ
แล้วเนี่ยลงไปเนี่ยกูรู้แล้วไอ้สัตว์ล็อกกูแน่
โอ๊ย
ไป
โอ๊ยยังไงดีอ่ะไอ้แบม
ดีนะ
ถ้าเกิดเราขับออกไปเขาจะงงกันไหม
กูว่าถ้าออกไปอ่ะ ยิงล้อกูแน่ ยิงล้อกูแน่
<laughs>
ยิงแบบ FBI แน่ ขอบคุณครับ โอ้โหขับพี่ขับเก่งมากเลยสบายมากค่ะ
พี่ดูแขกรับเชิญพี่เปล่า
พี่แบมแบมอยู่ข้างหลังนะคะ พี่แบมแบม GOT7 เลยอยู่ นี่ เราไหมคะตัวจริงเฮ้ย
ไอ้เรื่องนี้มันเป็นข่าวที่ประเทศไทยมากๆเลย
ไม่ใช่กูคนเดียวแล้ว
แปลว่าพี่ไม่ได้บูลลี่
พี่โอ๊ตสั่งเขาพูดไหมเนี่ย
พี่ไม่ได้บูลลี่
ไม่เขาพูดเอง
ไม่เขาพูดเองเขาพูดเองเมื่อกี้เลย
จริงเหรอ จริงเหรอ ไอ้เชี่ย
เฮ้ย
แปลว่ามันไวรัลแล้ว
จริงพี่ไม่ได้สั่งเขาจริงเหรอ
ไม่เขาพูดของเขาเองเมื่อกี้เลย
ตกใจเลยอะ
เออเขาพูดขอยืมนาฬิกาพี่
แสดงว่าเรื่องนาฬิกามึงดังมากแล้วเนี่ย
จริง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 
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์นะครับ The Driver episode ที่ 153 นะครับน้องแบมนะครับผมก็สนุกสนานมากนะ แล้วก็ได้รู้แบบไลฟ์สไตล์น้องตอนน้องอยู่คนเดียวอ่ะดูเขาฟัง The Ghost ด้วย เป็น <laughs> ประเภทเดียวกันกับเราเลยเราชอบฟัง The Ghost เหมือนกัน แต่ว่าเราก็กลัวนิดหน่อย ตอนเรื่องที่น่ากลัวอะไรเงี้ยนะครับผมก็เชื่อว่า The Ghost Radio ใครๆก็ชอบฟังนะมันสนุกดีอะไรเงี้ยต่อให้เขาแบบแต่งหรือ make เรื่องขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็สนุกอยู่ดีอะไรเงี้ยครับผมก็ ฝากดูแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจนะ ฝากนะครับ The Driver นะครับผมแล้วก็ฝากน้องแบมแบมด้วยนะครับผมขอบคุณช่อง The Driver มากเลยนะครับที่ทำให้เรามา react กันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องแบมด้วยนะครับผมที่ยังน่ารักแบบนี้เสมอมานะครับผมตั้งแต่ เด็กๆจนถึงปัจจุบันนี้ให้เราได้ชื่นชมกันตลอดเลยนะครับผมก็ สำหรับการ comeback ของ GOT7 นั้นเราก็จะแบบตั้งตารอกันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ PEDDY React นะครับต้องลากันไปแล้วนะฮะ ขอโทษทีครับผมอยู่ใกล้ น้องหมาแล้วก็ ภูมิแพ้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมฝากติดตามโซเชียลมีเดียของ PEDDYDAY นะครับผม PEDDYDAY ทั้งทางช่องทาง Instagram แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ PEDDY React หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย